วันนี้มีเรื่องจริงมาบอกครับเพื่อนๆ ที่หลายๆคนยังไม่รู้ และสงสัยอยู่ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนรู้ไหมครับว่าฤาษีองค์ใหญ่ที่อยู่วัดอาสมฤาษีเณรมีชื่อว่าอะไร สำหรับคนที่รู้แล้ว เก็บไว้ก่อนครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่รู้ คลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ฮัลโหลไทยแลนด์เก้าเก้าสวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องจริงมาบอก สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ วันนี้ ฮัลโหลไทยแลนด์มีคำตอบให้ครับ ฤาษีองค์ใหญ่ที่อยู่วัดอาสมฤาษีเณร มีใครรู้ไหมครับว่าชื่ออะไร สำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้ วันนี้จะมาบอกนะครับ สำหรับองค์ฤาษีใหญ่ ที่อยู่วัดอาสมฤาษีเณรมีชื่อว่า องค์บรมครูปู่ฤาษีพรหมเมศครับเพื่อนๆเป็นไงครับเพื่อนๆหายสงสัยกันหรือยัง สำหรับคนที่ยังสงสัยอยู่ก็โอเคหายสงสัยกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆถือว่ามาแบ่งปันประสบการณ์นะครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับคำตอบก็ชัดเจนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สงสัยหรืออยากให้ไปทำคลิปที่วัดไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ ฮัลโหลไทยแลนด์สวัสดีครับเจอกันในคลิปถัดไป